สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ 12 กรกฎาคม 64 วิเคราะห์ทองคำ แนวโน้มราคาทองคำ ข่าวสารราคาทองคำ มาอัปเดตรับชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม TWAN Channel นะครับ อัปเดตข่าวสารทองคำ วิเคราะห์ทองคำ แนวโน้มทองคำ และปัจจัยทองคำกันนะครับ ซึ่งราคาทองคำสปอตปรับตัวขึ้น เนื่องจากได้รับแรงหนุนการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐรวมถึงค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงเช่นเดียวกัน และความกังวลเกี่ยวกับความไม่แน่นอน ภาวะเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้า ทองในประเทศตลอดสัปดาห์นี้ ตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 10 กรกฎาคม 64 ราคาทองปรับเพิ่มขึ้นรวม 650 บาท ซึ่งเป็นการปรับขึ้นติดต่อกันเป็นสัปดาห์ที่ 3 และนับตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 นะครับของเดือนกรกฎาคม ราคาทองรวมขึ้นถึง 1,100 บาทครับสำหรับราคาทองรอบเช้าก่อนเปิดตลาดทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อที่ 27,700 บาท ขายออกที่ 27,800 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อที่ 27,197 บาท และขายออกที่ 28,300 บาทครับ ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการฟื้นตัวเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกา หลังมีรายงานว่าตัวเลขยื่นขอสวัสดิการว่างงานสูงกว่าคาดการณ์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาได้กระตุ้นแรงซื้อทองคำนอกจากคณะบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดนวางแผนที่จะเพิ่มชื่อบริษัทและหน่วยงานอื่นๆของจีนอีกอย่างน้อย 10 แห่งในรายชื่อบริษัทและหน่วยงานที่ถูกขึ้นบัญชีดำทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วในที่สุดในข้อหาละเมิดสิทธิมนุษยชนและใช้เทคโนโลยีขั้นสูงสอดส่องความเป็นส่วนตัวของประชาชนในมณฑลชินเจียงประธานาธิบดีโจไบเดนต้องการให้จีนแสดงความรับผิดชอบต่อกรณีการละเมิดสิทธิมนุษยชนปัจจัยบวกดังกล่าวส่งผลให้มีแรงซื้อทองคำเมื่อราคาทองอ่อนตัวลงมุมมองต่อราคาทองคำแนะนำเก็งกำไรระยะสั้นครับในส่วนของรายงานและสิ่งที่น่าจับตาในสัปดาห์นี้ประจำวันที่ 12 ถึงวันที่ 16 กรกฎาคมเป็นรายงานเศรษฐกิจที่สำคัญก็จะมีในส่วนของประกาศตัวเลขเงินเฟ้อเดือนมิถุนายนทั้งดัชนีราคาผู้บริโภคดัชนีราคาผู้ผลิตรวมถึงรายงานสรุปภาวะเศรษฐกิจของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดทั้ง 12 เขตหรือเบดบุ๊กในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมาดัชนีภาคการผลิตของเฟดฟิลาเดลเฟียเดือนกรกฎาคมดัชนีการผลิตอุตสาหกรรมเดือนมิถุนายนดัชนียอดขายปลีกเดือนมิถุนายนดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภครัฐมิชิแกนเดือนกรกฎาคมและจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์เป็นต้นนอกจากนี้ติดตามการประกาศตัวเลข GDP ไตรมาสที่ 2/2564 ของจีนและการประชุมธนาคารกลางญี่ปุ่น BOJ ครับท่านผู้ชมสำหรับแนวโน้มราคาทองคำนักวิเคราะห์ก็ยังมองว่าราคาทองนั้น จะปรับเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ต้องระมัดระวังจากการแรงเทขายของนักลงทุนบางส่วนที่เทขายออกเพื่อทำกำไรในระยะสั้นครับ ในส่วนของแนวโน้มราคาทองคำ Gold Spot นั้น คาดเคลื่อนไหวในกรอบบริเวณ 1,785 เหรียญต่อออนซ์ถึง 1,820 เหรียญต่อออนซ์โดยจะมีแนวรับแรกที่บริเวณ 1,785 เหรียญต่อออนซ์ซึ่งหากหลุดแนวรับดังกล่าว จะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,770 เหรียญต่อออนซ์ในขณะที่ฝั่งแนวต้านจะอยู่ที่ 1,820 เหรียญและแนวต้านถัดไปอยู่ที่ 1,826 เหรียญตามลำดับครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรครับว่าราคาทองจะปรับขึ้นตามที่นักวิเคราะห์ได้วิเคราะห์ไว้หรือไม่ หรือจะกลับมาร่วงเนื่องจากว่าราคาทองได้พุ่งสูงขึ้นมาอีก ส่งผลให้นักลงทุนที่รอทำกำไรอยู่นั้น เทขายราคาทองคำออกไปครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง เรามารอจับตาช่วงปิดตลาดกันอีกครั้งนะครับว่าราคาทองนั้นจะพุ่งหรือร่วงครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ